เดี๋ยวพี่เขียนชื่อ
สวัสดีค่ะคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ
ตรงสีแดงข้างล่าง
เครื่องนี้เป็น vivo y ยี่สิบ เปลี่ยนแบตนะคะ นี่นะคะ
ในถุงจะมีแบตอันเก่ากับใบรับซ่อมใบนี้พี่เก็บตู้พี่ขาย
เช็คสัมผัสนะคะ
ฝากเลย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
เดี๋ยวพี่เอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ
เจ็ดแปดเก้า
อ่าแบตมีประกันให้หกเดือน
หน้าจอสัมผัสได้นะคะ
ถ้าทำเครื่องตกไปให้ตรงนั้นแต่ทำใบนี้หายจะหมดประกันนะคะ อันนี้พี่เก็บไว้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวพี่เลือกของแถมด้านข้างเลือกได้หนึ่งอย่างจ้ะ
ได้ครับ
ค่ะ
นี่นะคะ
อันนั้นเป็นไทป์ ซีนะจ๊ะโอเคเรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ
หน้าจอตรงนี้จะออกเหลืองๆนะคะ ตรงนี้
จะซ่อมก็ไม่มีตังค์ซ่อม
พี่จะขายใช่ไหม
ครับ
นี่นะคะ แล้วก็ฟิล์มกระจกลูกค้าแตกมาอยู่แล้วนะคะ
ตังค์จ่ายค่าไฟไม่พอ ค่าไฟเกือบห้าร้อยเอง
ต่อไปชาร์จไฟนะคะ
ต้องใช้บัตรประชาชนไหมฮะ
ไม่ต้องค่ะเป็น
อ๋อครับ
เรา
ชาร์จชาร์จไฟเข้าอะ
ชาร์จไฟเข้า หนึ่งจุดสาม นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็สัญญาณซิม
อย่างนี้มีโทรศัพท์ผ่อนไหมครับเนี่ย
ขึ้น สาม ขีดนะคะสัญญาณไวไฟ
ไม่มีเลยค่ะ
ขึ้น สี่ ขีดนะคะ นี่ แล้วก็บลูทูธนะคะ บลูทูธเปิดใช้งานได้ ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ เพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้ ตัวเครื่องสั่นนะคะ
เครื่องมีรหัสล็อกหน้าจอไหมคะ
ต่อไป
ต้องมีรหัสล็อกหน้าจอ
เช็คสแกนนิ้วสแกนหน้านะคะ
ก็จะมีมีก่อนน่าจะมี ไม่น่าจะ รหัสล็อกหน้าจอมันเป็นแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ผมจำไม่ได้มันเป็นรูปแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้ ไม่รู้จัก
หมายถึงในเครื่องเหรอจ๊ะ
เออในเครื่องเดี๋ยวผมถามดูก่อน
อันนี้สแกนลายนิ้วมือนะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ ต่อไปสแกนหน้านะคะ
ไงจะผมโทรมาบอกได้ไหมฮะ โทรโทรมารับสาย ของผมเองแต่ผมจำไม่ได้ไม่ น่าจะเป็นไอ้รูปอีกเนี่ยฮะโทรลงมาเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยผมโทรบอกที
นี่สแกนหน้าได้นะคะ
ว่าจาก อันนี้ลงมาอย่างนี้ใช่ไหม
ปลดล็อกแบบสแกนหน้า
ใช่
อย่างนี้นะ
ครับครับ
สแกนนิ้วสแกนหน้าใช้งานได้ ต่อไปกล้องหน้ากล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า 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 เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค
iPad Air สี่ แกะจอ เดี๋ยวรอมาให้ลอง
กล้องหลังนะคะ กล้องภาพถ่าย กล้องภาพคนนะคะ
iPad Air สี่ ตัวใหญ่ๆใหญ่
แล้วก็กล้องพาโนนะคะ ใช้ได้
แอร์
ต่อไปกล้องหน้า อันนี้กล้องวิดีโอนะคะ
สี่
อันนี้กล้องถ่าย ภาพกล้องถ่ายคนนะคะ ใช้งานได้นะคะ
ข้างในอะ
กล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลเช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้าฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
พี่แบงค์เขาเก้าเคนี้เขาเอาเครื่องมาขายแล้วนะ
ส่งเงินให้เขาไปดิ
อืม
กล้องหน้ากล้องหลังใช้ได้ แฟลช แฟลชใช้งานได้นะคะ แล้วก็เลนส์กล้องหลังจะมีรอยขีดข่วนนะคะ
เดี๋ยวหนูโอนให้นะคะ มีหมายเลขบัญชีอยู่ใช่ไหมคะ
มีครับ
ต่อไปบันทึกเสียง เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียง
มันชัดหรือเปล่าคะแต่ว่าเห็นแต่จอมันไม่มีภาพแล้ว
ฮัลโหลเช็คเช็ค
อืมใช่ครับ จอไอ้หน้าจอมันไม่ไม่ติด
เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค
หน้าจอมันมีตังค์ซ่อม
บันทึกเสียงใช้งานได้
พี่มาจากไหนเหรอครับ
ผมมาจากดาวเรืองครับ
เช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ
มันจะซ่อมมันมีตังค์ซ่อมครับ
ลำโพงบนเสียงออกเซ็นเซอร์ตอนโทรทำงาน
เอ๊ะเครื่อง เครื่องเนี้ย มือสองมันขายกันประมาณพันหนึ่งถ้าผมเอาไปเปลี่ยนจอผมก็ไม่คุ้มผมแยก แยกทำอะไรได้อย่างเดียว ก็เลยให้ราคาได้เท่านี้
ลำโพงล่าง
เอ๊ะหน้าจอก็ไม่แตกอยู่ดีอยู่ดีๆภาพมันหายไปเหรอครับหรือว่ายังไงหรือว่าทำ
ครับอยู่ดีๆก็มันมืดมืดไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ถ้าแบบกลางคืนก็ ต้องสัมผัสจะเห็นแค่หน้าจออย่างนี้ขึ้นถ้าเกิดไม่สัมผัสก็ไม่
ลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างใช้งานได้นะคะ
แล้วเอ่อตกหรือโดนน้ำมาไหม
ไม่ไม่จะตกกับพี่ ไม่ได้โดนนะครับครับอยู่ดีๆมันก็
เรียบร้อยค่ะ
อยู่ดีๆก็เสียเลยเนาะ
ครับอยู่ดีๆหน้าจอมันก็มืดไปเลย ผมก็อยากจะ